สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่อง เรียนรู้วัฒนธรรมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ศาสนาและวันสำคัญนะคะ ศาสนาพุทธ ก็อย่างเช่น วันเข้าพรรษา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชาค่ะ ศาสนาคริสต์ก็ตัวอย่างเช่น วันคริสต์มาสค่ะ ศาสนาอิสลาม วันฮารีรายอ วันแห่งเฉลิมฉลองความสุขค่ะ ชุดแต่งกายประจำชาติไทยนะคะ ผู้ชายใส่เสื้อพระราชทาน ผู้หญิงใส่ชุดไทยจักรีค่ะ อาหารประจำชาติ ประเทศไทย ต้มยำกุ้ง ประเทศกัมพูชา อาม็อก ประเทศบรูไน อัมบูยัต
ประเทศเมียนมา ลาบเผ็ด ประเทศฟิลิปปินส์ อะโดโบ้ ประเทศสิงคโปร์ ลักซา ประเทศอินโดนีเซีย กาโดกาโด ประเทศลาว สลัดหลวงพระบาง ประเทศมาเลเซีย นาซิเลอมัก ประเทศเวียดนาม ปอเปี๊ยะเวียดนาม
ประเพณีประจำชาติ ประเทศไทย วันสงกรานต์ ประเทศกัมพูชา ระบำอัปสรา ประเทศเมียนมา ปอยส่างลอง ประเทศบรูไน อาลุตยวาดินดัง ประเทศฟิลิปปินส์ อาติอาติฮาน ประเทศสิงคโปร์ เทศกาลตรุษจีน ประเทศลาว ตักบาตรข้าวเหนียว ประเทศอินโดนีเซีย วายังกูลิต ประเทศมาเลเซีย เทศกาลทาเดาคาอามาตัน ประเทศเวียดนาม เทศกาลเต็ด
การละเล่นประจำชาติ ประเทศไทย เดินกะลา ประเทศเมียนมา บอลลูนโป้ง ประเทศมาเลเซีย ปืนใบปาล์ม ประเทศอินโดนีเซีย ยิงลูกแก้ว ประเทศลาว หมุนกระทะ ประเทศกัมพูชา ซื้อแตงโม ประเทศเวียดนาม แมวไล่หนู ประเทศสิงคโปร์ ปิดตาทาย ประเทศฟิลิปปินส์ เสือข้ามห้วย ประเทศบรูไน ลากกาบมะพร้าว
ค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงความรู้มากมาย เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย